เดี๋ยววันนี้พี่ตาจะมา test ให้ดูนะคะ คือพลอยของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเช่นส่งทำไซส์นะคะ ช่างก็จะมีการเคลือบนะคะหน้าพลอยเนาะนะคะ เพื่อไม่ให้พลอยเนี่ยเป็นรอยนะคะ เวลาส่งกลับมาเนี่ยเป็นไปได้ว่าเขาลืมเช็ดน้ำยาเคลือบพลอยเนาะนะคะ ที่อยู่บนหน้าพลอยเนี่ยเอาออกเนาะนะคะ เป็นไปได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสมมติว่าเราเก็บไว้นานหรือว่าเราไป ใช้แอลกอฮอล์บ่อยๆเนาะนะคะ หรือว่าไปโดนเคมีนะคะ แล้วก็กรณีที่พลอยเนื้อแข็งเฉพาะอันนี้อธิบายเฉพาะพลอยเนื้อแข็งนะคะ แล้วเกิดปรากฏการณ์ที่แห้งนะคะ แห้งแล้วเหมือนมีรอยแบบนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองลูบกันดู พลอยแท้ก็มีอาจจะลูบสะดุดได้บ้าง อันนี้ก็ ลูบไม่ได้สะดุดขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวเราลองวิธีแก้ปัญหาก็คือ เราจะต้องนำนะคะ น้ำมันมะกอกเนาะนะคะ ต้องยี่ห้อนี้นะคะ ประจวบจำปาทองเนาะนะคะ หรือว่าเป็น อินกรีเดียนแบบนี้นะแต่ต้องไม่ใช่น้ำมันมะกอกที่เป็นน้ำมันมะกอกทำกับข้าวนะทำกับข้าวไม่ได้นะคะ เป็นยี่ห้อแบบนี้ซื้อได้ตามเซเว่นหรือว่าแมคโครนะคะ เราลองมาดูแล้วก็เทใส่สำลีเนาะอย่าใช้นิ้วนะคะการใช้นิ้วเป็นการที่ผิดวิธีเพราะว่านิ้วเราเนี่ยจะมีลายมือนะคะ ก็มีผลกระทบกับพลอยได้เหมือนกัน ลองดูรอยก่อนนะ มาทาแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่คือวิธีดูแลบำรุงรักษาเนื้อพลอยนะคะ ตรงนี้นะ เพราะพลอยแท้เนี่ยด้วยธรรมชาตินะคะ เขาก็จะมีร่องรอยของเขานะคะ ได้บ้างเนาะนะคะ และยิ่งเราใช้สมบุกสมบันเนาะนะคะ ก็เป็นธรรมชาติเลย ก็เหมือนผิวเราค่ะ ผิวเราก็แห้งได้บ้าง ทาครีมก็ชุ่มชื้น ทาน้ำมันมะกอกก็ชุ่มชื้น แต่ด้วยสรรพคุณของอัญมณีนะคะ โดยเฉพาะพลอยเนื้อแข็ง พลอยเนื้อแข็งมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมี คอรันดัมก็จะมีทับทิม ไพลิน เขียวส่อง สตาร์บุษบุษราคัม อย่าง ในคลิปนี้นะคะ เป็นทับทิม Orange Star Ruby Sapphire เนาะ เป็นทับทิมกินบอเซียที่สวยมาก แล้วเป็นสีที่เป็น Clarity ที่หายากมากนะคะ วันนี้เอาวิธีดูแลรักษานะคะ หน้าพลอยที่แห้งเนาะนะคะ ด้วยธรรมชาติของเขาเนาะนะคะ หรือว่าเวลาเราส่งทำไซส์เนี่ยอาจจะมีได้บ้างนะคะ ก็ใช้วิธีแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจ ขอบคุณค่ะ